สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ก็ เข้ามาหาหมออยู่กับแก่งกอกพี่น้อง ไปหาแถวบ้าน เขาเจ้ามีแต่ใส่น้ำเกลือให้เนาะ ตรวจแล้วเขาเจ้าว่าหัวใจเต้นช้า ก็เลยสิเข้ามา มาหาอยู่เมืองแหน่ อยู่โรงหมอใหญ่แหน่ คลินิกเนาะ มันบ่แม่นโรงหมอคลินิก แต่ว่าคลินิกใหญ่ มาฮอดได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วแต่ยังบ่ทันได้เข้าไป คนหลาย คนเต็มเลย อาทิตย์หนึ่งใส่น้ำเกลือสองถุงก็บ่มีแรงพี่น้องเอ้ย แต่เก่าใส่นี่มีแรง อันนี้ใส่ก็บ่มีแรง ไปตรวจเบิ่งว่าหัวใจเต้นช้าแรง สี่สิบสามหนึ่ง ปกติจักมันเท่าใดแล้วหัวใจคนเต้น หกสิบบ่คือว่า ต่อนาทีบ่หรือแนวใด แต่อันนี้มีแต่สี่สิบสาม ของเขยหล่านี่สี่สิบสามหนึ่ง ก็เลย ให้น้องแคท กับพ่อน้องมินนี่ พาเขามาหาหมออยู่เมือง อยู่แก่งกอกเนาะ เคยมาอยู่แต่จำทางบ่ได้ แล้วก็เบิ่งทรงขับรถบ่ไหวพร้อม ก็เลยให้ลุงกับน้องแคทพาเข้ามา แต่ว่าท่าอยู่ตอนนี้ มาฮอดแต่เก้าโมง ตอนนี้สิบโมง ชั่วโมงหนึ่งแล้ว เราก็ไปลงชื่อไว้ ถ้าให้ท่านหมอเพิ่นฮ้องอยู่ ประมาณสิบเอ็ดโมงสิบสองโมงพู้นแหละเบิ่ง เผลอๆได้รอบบ่ายก็บ่จักแหละ สิได้ฮอดคิวเราเนาะ ตรวจเรียบร้อยแล้วพี่น้อง มื้อนี้หัวใจ เต้นห้าสิบห้า เพิ่นก็จัดยาให้ เพิ่นว่า คันแนวใดแนะนำให้ไป โรงหมออยู่กับแขวงเนาะ หม้องเฉพาะทางเกี่ยวกับหัวใจ เพิ่นจัดยาให้แต่ว่า คันกินบ่ดีขึ้นแล้วเพิ่นให้ไปอยู่โรงหมอแขวง เอายาไปกินเบิ่งก่อนเนาะ ยาก็ได้ เอาไปกินเบิ่งก่อนเพิ่นว่า จั่งใดก็คันบ่ดีก็แนะนำไปเฉพาะทางเลยอยู่แขวงเลย อันนี้มัน บ่ได้แม่นอั่น โรงหมอใหญ่ปานใดเนาะ ซื้อหยังน้อ ยังเฮ็ดปวกบ่ โอ้ยให้ซื้อหยังเด้ อิหยังเป็นตาแซ่บ น้ำยานางนี่แซ่บ โอ้ บ่บ่ เอาหยังน้อ ได้ปลาเผากับปิ้งไก่พี่น้องเอ้ย ออกมาแล้วพากันีเมื่อได้บ้านนี้
สบายด พี่น้องสบายดีสมองสุบอลเด้อพี่น้องเอ้ย
สามคน
เที่ยงก็ฮอดแหละ
เที่ยงก็ฮอดเนาะ
ชั่วโมงหนึ่ง
ไปจวดบ่
อืมฮอดแต่เขามาเขายังฮอด
ตอนมาก็บ่ได้ไกลเนาะ
สมอง
อ่ะ
สมองหนึ่งบ่
ชั่วโมงปลายน้อยหนึ่ง
อืม
ชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ
อืม
มันก็บ่ได้ไกลปานใด เลยน้ำมันไหลขึ้นทางเทิงบ่
บ่ลงลุ่มเลย
ไทยลง
ลง ลงก้ำบ่เดี๋ยวนี้
จะลงกลาง
เออไหลเลย
ก็คือไล่ไปคือหัวประเดกเขาเลย
บ่
มันแสดงว่ามันไล่ตัดไปทางนี้ตะเวนตะเวนออกหาตะเวนตก
เออ
อันนี้
อันนี้มันก็คือกันนั่นแล้วมันหักลงกำซื่อ
เออ เออลงกลาง
คิดว่านั่น ไหลขึ้นซะดอก
ๆโอ้เนาะ ตอนไหนก็เบิดตอนไหนก็ขยาน
ขายยาน่ะแสนซาว
เออ
มันเข้ามาน้ำขายาถือได้ละเบา
วะ
อือ
แสนซาว
เออ
มีแต่ห้อง
เสียแต่มันไก่เนาะ
อือ
ยาสองอย่างนะสามอย่างเนาะกับเกินกับอันนั้น
บ่หันว่าพื้นยาสองอย่างสามอย่างก็ค่ายาแล้วน่ะมันโอเคได
บ่
อืม อยู่บนอื่นยังไงเนาะ
ลาบาก
เออ
เพราะว่าสองแสนตั้งต้น
คือว่าพื้นคือไปปักสองก็คือว่าสีเสวยนะถือว่าพื้น
อืม
ว่าว่าพื้นถือก็ยังสองแสนขึ้นอยู่ไดบ่ได้เออ
สองแสนขึ้น แสนเช้านี่บ่ได้ดอก
อันนี้แสนซาวนี่สองร้อยเนาะ
อืม
อืมแต่ว่าทันไปสองร้อยใช่ไหม
บ่สบ่เบิดซ้ำเติมน้ำมันรถมาซ้ำยังวะ
โอ้ยสำน้ำมันโลดซะเนาะ
เอายาไปกินเบิ่งพี่น้องหัวใจเต้นซ่ามีคำแนะนำบ่พี่น้อง มีแนวกินบ่หากไม้ใบหญ้า อิหยังสิเฮ็ดให้มันไวเนาะ
ใบยังดีเนาะ ที่ว่าเฮ็ดให้
เฮ็ดให้
นอนยังกลางคืนหลับอยู่บ่ล่ะบ่
ดี
หลับ
ครับ
หลับดีปะยัง
แต่คัน แต่คันช่วงใดที่หมอกรบ่สบายแล้วบ่ค่อยได้นอนแล้วเอาโลดใด
อยากขึ้นรถ
เอออยากนอกโลดใดข้อยจังว่า
เออ
ข้อยนอนคันบ่ได้นอนแล้วอยู่บ่ได้ข้อยน่ะ
เออ
แบบคืองานบุญเด้เขาลุงบ่ได้นอนเจอ
อ่า
ยี่สิบแปดชั่วโมงก็ยังอยู่ได้คันข้อยน่ะบ่ได้
อ่า
คันข้อยบ่นอน
พอบังคับคือกัน
ข้อยอยู่บ่ได้เด้
มันยังอะไรประเด็นเข่งเลยตกคลองมัน
ผัดลงไปยังเนาะน่ะเนาะพี่น้อง
เขาเจือกแล้วนี่
พี่น้องเอ้ยบ่
โอ้ยเนาะ
อืมรถเจือกบ่
อย่าเออ
รถเจือกก็ลี
เจือกลงแล้วมัน
อ้อ
จมนะฮะ
ได้
บ่ได้ คันอดหลับอดนอนแล้วเอาโลดใด
เออว่าง่ายเราต้องพักผ่อนให้เพียงพอตลอดเนาะหรือว่า
แม่นต้องตะเพียงพอในเพียงพอตลอดลุงเอ้ย
พอบักฮัมคือกัน อัน ถ้าถูกว่าไก่โฮมันปีบักฮัมเป็นไปนอนอยู่ปากซองนะมันบ่ได้หิวนอนไหนยังกลางคืนมันก็นอนอยู่เบิดคืน
อืม
อืม
เออ
คันบ่ให้มันนอนอ่ะเบิ่งโลด
สินอกนำกัน
ผ่านไปคืนหนึ่งเท่านั้นคันบ่ให้มัน
เออ
อืม
นอนนะ
อ่า
ได้แต่ว่าลูกไข่ลูกหยังละปุ๊บลูกมาอันนั้นอันนี้ให้ เลยให้มันไปนอน
อ๋อ
คันไปให้มันหิวนอนนะโอ้ย
นอกมันบ่
เออ
เมื่อวานนี้ก็เว้าแล้วมันก็เป็นโรคแหล้วเนาะเป็น
เห็นบ่ว่างั้น
แม่น
เห็นบ่ปีลุงตายน่ะกะหิวนอน
โรคประจำตัว
อืม
คือปีของได้นี่พอมันตายนี่มันบ่ได้หิวนอนนี่
อืม
มันเที่ยวมานอนอยู่พี่เฮาบ่สบาย
อืม
มันก็บ่เป็นหยังนะเห็นบ่
อืม
คันว่าหิวนอนแล้วเอาโลด
เออมันบ่ได้หิวนอนเด้
อืม
อยากนอกโลดใด
อืม จะเป็นไรเนาะ
อืม เป็นมา สองสามปีแล้วแหละแต่กี้ก็บ่ได้เป็น
อ่ะแต่เป็นบ่าวเป็นแพ้วก็ บ่ได้เป็นหยัง
บ่ได้ บ่ได้เป็นหยัง
อ่ะก็ก็เคยหิวนอนอยู่ว่าแหละตะกี้ก็ได้
บ่ย่านว่าย่านว่า
เคยนั่นแหละเนาะ
ก็บ่ได้เป็นหยังเนาะ
เออบ่ได้เป็นหยัง
บ่ย่านว่าแบบยามกลางคืนมานอนบ่หลับหยังประมาณนี้เด้
เออ
เอออันนี้นะหลับโพดหลับจนบ่อยากตื่นพู้นแหละ
เออ
อืม กินยาเบิ่ง ก็เบิ่งแล้วสังเกตในกระโตเฮานี่แหละกินยาก็เออ
สั่งซาเนาะสั่งซาให้เจ้าของ
สามมื้อไป
อืม
ติดต่อกันสามมื้อ
วังเช้านี่คือว่าไข้เลยได
เออ
ต้องตื่นแต่ตีสี่ไปหาเห็ดปวก
อย่าให้พวกเชย
เออบัดมาพัดมาฮอดหน้า ภายใต้บอกว่า มีอาการ
บอกแล้วว่ามันเมื่อยเขาหรอบ่
เออ
เออ
วึบเข้าบาดเดียวเลยใช่ปะป๊าดโตเออ
เมื่อยว่าเขาเลยเนาะ
โตร้อนคือว่าหัวร้อนหน้าร้อน
เออ
อืม
อยาก
มันเป็นมันเป็นเกี่ยวกับหยังเนาะหัวใจผิวบ่
เขาคือบ่เห็นว่า
ไม่รู้ว่าได้เนาะ
จากแรกเขาบ่ได้
บ่ได้ถาม
บ่คันบ่ถามบ่ถามเขามันเป็นเขาก็ว่าแต่ว่าคือว่าแล้วนี่ เขาเจ้ามันต้องไปเอ็กซเรย์เบิ่งแบบเขาเจ้าให้ไปอันโรงหมอใหญ่เลยเนาะ
หมอ หมอเฉพาะทาง
มันจังเออหมอเฉพาะทางมันจังสิตรวจได้เด้อันนี้มันบ่มีเฮ้ย
เออเออเออ อันนี้นั่นแล้ว อันนี้แล้วก็เอ็กโกให้บ่
เออเราก็มีแต่เอาอันนั้นมาจุแถวนี้นะ
เออกวดกวด
กวดเบิ่งธรรมดา
เออ
กวดแต่หัวใจเต้น
ตรวจแบบเออตรวจหัวใจเต้น
เออกวด วัดวัดอันจังหวะหัวใจ
เออ วัดแต่หัว เออ
เออ
มันเต้น
วัดความดันหัวใจจังหวะหัวใจ
จักจักเทื่อเออ
อืมอืม
เท่านี้
มาจักเทื่อต่อนาทีมันปกติบ่อย่างเงี้ยเขาเจ้าก็กวดซำนี้
แม่น
กวดเฉพาะทาง
เออ
เออ
มัน
แนวอื่นเขาเจ้าบ่ได้กวดให้เฮาได้นี่กวดเฉพาะหัวใจล่ะบ่สิน
บ่
เออ
เออ
ต้องไปหมอเฉพาะหัวใจล้วนๆเลย
อืม
เฉพาะ
บ่แล้ว
คันแบบว่าไปเมืองน่ะ
อืม
ในนี่ก็อย่างอื่นเขาเจ้าก็บ่ได้กวด ของข้อยเช็กข้อยบอกเขาแต่ส่ำนี้เขาก็กวดให้แต่ส่ำนี้
ของงั้น
อืม
ของบ่แม่นละบ่สินละบอกเขาเจ้าไปว่าหัวใจละเต้นซ่าเด้
อืมหัวใจเต้น
อืม
เขาก็เลยกวดแต่เฉพาะนี้เขาบ่ได้กวดอย่างอื่น
ช้า แม่น
อ่า
เออ
แต่อย่างอื่นคิดว่าบ่มีหยังดอก ไปไสก็มีแต่หัวใจนี่ที่มันออกมานะ
อืม
แนวอื่น
บ่อน คันกินยาบ่ไข้แหละไปเสก เสกทุกอย่าง
อืม
แล้วเปล่า
เนาะ
กวดเลือดตื่นมาก็ต้องกินเขาไปเสกโลด
กวดเลือดก็เฮาก็กวดนี่ได้
อืม
ช่วงพาบังคับไปหาอัน หมอในปากซองนะก็ข้อยก็กวดเลยบ่ได้เป็นหยัง
อืม
ปกติ
ปกติแต่ข้อยถามแล้วว่า
อืมอืม
หัวใจเย็นซ่านี่อันเจ้าตรวจได้บ่เราว่าบ่ได้คันบ่ไปสวรรค์แล้วว่ะ
เออเออ
หม้องเฉพาะทาง
อ่าพระเจ้าก็แนะนำไปคือกัน
แม่นเพราะว่าเฮาเลยสงสัยเครื่องมือมันแพง มันจังบ่มีแถวเฮา
มันกันแถวนี้แล้วว่ามาเทื่อกับหมอแถวนี้เขาเจ้า
เออหมอ
เชี่ยวชาญเฉพาะด้านนี้อาจารย์ซะ
เออเขาบ่ได้เรียนอันนั้นเนาะว่าแล้วก็เออ
แม่นเขาบริเฮียนมาเกี่ยวกับหัวใจเด้
โดยอันนั้นมันเป็นโรงหมอใหญ่แหละมันมีทุกทุกหมอเนาะ
แม่นเออมันมีถูกหมอ
กินยาแล้วก็เศร้า
เออ
อันนั้น
แหละ เดี๋ยวสุอยากไปหอดสวรรค์ได้
โอ้ย
อ่า
เออนั่นแหละจังหวะแต่ว่าหานี่ว่า
ปืน
ว่าพื้นว่าเนาะอันอยู่พุ่นน่ะมันรวมรวม
อ่า
รวมศูนย์หมอเนาะว่า
แม่น
เฉพาะทางมีอยู่ผู้
มีเบิด
ผู้เฉพาะเออ
อ่า
มีผู้เฉพาะก็คืออยู่กับ สวรรค์เฮาเนาะโรงหมอใหญ่
เออชัวร์ จะกลัวแนวอื่นกับมีคือกันนะ
แม่นเฉพาะทางโดยเฉพาะ
เออเฉพาะทางเลย
บ่อันที่เราแนะนำปะนะให้
อืม
เลย
แนะนำไปห้องหมอแขวงอีกบ่
แม่นแล้วว่าคันกินยาแล้วก็มัน
ปาด ไปห้องหมอแขวงแห่งกันนักกว่าคลินิกเมื่อกี้นี่ข่อยไปผ่านมาแล้ว
บ่นั่นน่ะ
<laughs> คิวนั่น
อย่างเงาเลยบ่
เออก็ บ่ คือว่าแล้วอันนั้นมันเป็นเฉพาะทางเด้
แม่นเฉพาะทางกับเจ้าต้องได้รอคิวคือเก่า
เออ
ได้ละบ่าว
อืม
ท่านเข้าห้องหมอนะ
นี่หลายหลายคือกันแหละ
เออเข้าไปเจ้าต้องไปจับบัตรคิวแล้วเจ้าก็มานั่งรอ คือกันกับในนี่แหละในนี่เขาก็ไปลงซื้อนี่
แมนแมนแมน
กัน
หยังกันเนาะ
โอ้
เออ
มันบ่มีแต่เฮาเด้ฮะ
โอ้ย เฮาพ่อมาเลยนะห้องหมอแขวงนะเฮาไปมาแล้ว
โดย
แมนคือกันเบิดแล้ว
อิหยังก็คือกันนั่นแหละเนาะ
อืม
แห่งกันยาวยังวะ
อืมเซาแล้วแหละกินยานี่ก็ได้
อืมเศร้าเศร้าเศร้า
กินยาแล้วก็เศร้าซะ
อ่ากินยาแล้วก็เซา
ถ้ามันอันถ้าว่ากินแล้วมันดีขึ้นนะเราบอกมาเอามากินอีก
อืม
เออเอาเอามายืนเอา มันดีขึ้นได้ลัง ก็ บางเถื่อก็แถวเฮามีบ่จักหรือว่าแนวใด
อย่าแล้วเนาะ
อืมเถื่อมันมีอันนี้เฮาก็กินต่อหั่นเด้แบบกินแล้วมันดีขึ้นหั้นนะ
แม่น
ตะกี้เฮาเป็นตุ่มเฮามาเศร้านะหมอแววนี่ได้
เออ
ตะกี้เฮาเที่ยวเก่งกอกโอ้ย
ทางเป็นห้อม
ทางเป็นหอม มาหลุดจาก
โอ้เนาะไผก็
จวดแค่นี้
เป็นเป็นตุ่มคันแถวแข่งแถวขานี่ สีหนุ่งจงขาสันได้บ่มันด่างมันลาย เราซักยาให้เข็มเดียวเท่านั้น
เซา
เออ
อืม
ก็เศร้ามาเลย
โอ้
ก็กูมือนี่ก็ขั้นอยุของว่าเพื่อนว่ามันก็หลายปีแหล้วเนาะ
ของเขาดีจริงๆ อืม
จักสิมันจักปีแหละแต่เข้าเป็นสาว เที่ยวมา ท่านบ่มากับอัน แม่บูมก็มากับเขาอันสนอน โอ้ย สิย่านบ่แถวนี้ตะกี้นะเที่ยวแก่งกอกนะรถจักรกะ
รู้จักเบิดสุคุม
เคยมาเคยเที่ยวเนาะ เดี๋ยวนี้แล้วมัน มันก็ว่าพืชมันก็พัฒนาขึ้นเนาะ ขี้หนอคลินิกมันก็หลายเลือกไป
อืม
เออคุมื้อนี้โรงบาลคลินิกหลาย หมอแพทย์เก่งเก่งอยู่ไสก็มีหมด
แม่น
ไปแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดี